ตุลา 2017 ใช่ไหมคะ คือก่อนที่จะเจอเขาเนี่ย คือตอนนั้นเราก็ คือเรามีคำถามกับความสัมพันธ์ตอนนั้นอยู่แล้วว่าแบบว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ตอน 2017 อันนี้ก็คือแวะไปวัดคิโยมิสึก่อนนะคะ แวะไปไหว้พระขอพรกันก่อน เพราะเรารู้สึกว่า องค์ เทพเจ้าจากวัดเนี้ย คือ โดนบันดาลใจอะไรเราหลายอย่างมา อันนี้เป็น ความเชื่อโปรดส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อันนี้คือเราไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยนะ คือไม่เคยเชื่อเลยเพราะเราเป็นคนที่อธิษฐานอะไรเราไม่เคยได้เลย จนไปวัดนี้แหละค่ะ มันเริ่มจากปี 2017 ตุลา 2017 แล้วก็อันนี้คือเราไม่ได้ซื้อเครื่องรางไม่ได้ซื้ออะไรกลับมานะ แต่เราก็พนมมืออธิษฐานที่ศาลเจ้าความรักว่าแบบว่า คือตอนนั้นเรามีความลังเลอยู่ในใจอยู่แล้ว แล้วก็พนมมืออธิษฐานด้วยว่า ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดีอะค่ะ ขอให้สิ่งที่หนูตัดสินใจต่อไปนี้ เป็นสิ่งที่ ใจหนูต้องการมากที่สุด เป็นสิ่งที่มันออกมาจากการตัดสินใจจากหัวใจของเราจริงๆ ไม่ได้มาจากเหตุผลใดๆ คือมาจากความต้องการของเราจริงๆ นั่นแหละค่ะ พอตุลา 2017 กลับมาปุ๊บ มิถุนา 2018 เราก็คือเลิกกับคนก่อนหน้าเลย ก็คือใช้เวลาตัดสินใจนานเหมือนกัน แต่ก็ตัดสินใจได้ จนมาสิงหา 2018 ที่เราไป คือเราเจอเขา เราเจอคุณพี่เนี่ย เราเจอคุณพี่คนเนี้ย <laughs> ตอนพฤษภา 2018 สิงหา 2018 เราก็ได้ไปวัดน้ำใสคิโยมิสึอีก คิโยมิสึเดระอีก เราก็ไปศาลเจ้าที่เดิมอะค่ะ ไปแต่นี้ก็ไปหน้าร้อนอะเราไม่ได้ไปหน้าฝนเหมือนตอนนั้นแล้ว แล้วก็ไปพนมมือมาคราวนี้ซื้อเครื่องรางกลับมาด้วยค่ะ แล้วตอนที่เราอธิษฐานอะ เราตั้งจิตแล้วก็เพ่งแล้วก็แบบส่งแรงออกไป คือเหมือนแบบ คือมันคือเป็นการอธิษฐานที่แบบว่า อธิษฐานให้เหมือนกับว่าเราพูดอยู่อะค่ะ เราพูดแต่เราพูดในหัว เราพูดดังๆในหัวเลยนะ ว่าแบบว่า หนูขอเถอะค่ะ ขอให้คนที่หนูได้เจอต่อไปเนี้ย ขอให้คนที่หนูจะได้เจอถัดจากเนี้ย และได้คบกับเขาถัดจากเนี้ย ขอให้เขาคือตัวจริง ขอให้เขาคือคนสุดท้าย ขอให้เขาที่หนูจะแก่ คือคนที่หนูจะแก่ไปด้วย ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปด้วย ขอให้เขาคือเนื้อคู่ของหนู เลย ขอให้เขาคือเนื้อคู่ของหนูจริงๆ เพราะหนูพอแล้วหนูเหนื่อยแล้วหนูไม่ต้องการที่จะอยู่กับใครหรือคบอะไรกับใครเป็นระยะยาวอีกแล้วกว่าถึงจะตัดสินใจได้ ขอให้คนถัดไปที่เข้ามาเนี่ยค่ะ คือของจริง คือเนื้อคู่เลย แล้วเราก็แบบสาธุในใจดังๆ ทุกอย่างนี่คือเกิดขึ้นในใจนะคะ แต่คือคิดให้ดังที่สุด แล้วก็คือเพ่งสมาธิไปให้ได้มากที่สุด เหมือนเราพูดอยู่ตอนเนี้ย เราก็เพ่งไปแล้วเราก็ซื้อเครื่องรางกลับมา ก็คือ ตอนนั้นก็คือ ก่อนคือเพื่อนก็ซื้อกลับมาเหมือนกันค่ะไปด้วยกันกับเพื่อน2คนแล้วคือทุกวันที่เดินกลับบ้านที่คือพักอยู่ที่โอซาก้าทุกวันที่เดินกลับมันก็จะผ่านมีสะพานข้ามแม่น้ำอะค่ะคือผ่านแม่น้ำเล็กๆไม่ใช่คลองไอ้คลองก็แม่น้ำแหละแม่น้ำมันแหละสะพานเล็กๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้ใหญ่มากแม่น้ำไม่ได้ใหญ่มากก็จะมีรถไฟผ่านอยู่แล้วก็จะตะโกน <laughs> เวลาถ้าเราเดินไปแล้วเจอรถไฟมาพอดีอะเดินข้ามสะพานแล้วมีรถไฟพอดีอะเราก็จะตะโกนเราก็จะพูดพร้อมกันว่า โคโรโยบิคือดาไซโอเนไงชิมัสก็คือแบบ ขอให้ฉันได้คนรักด้วยเถอะขอได้โปรดค่ะมอบคนรักให้ฉันด้วยเถอะและทุกวันที่เดินกลับบ้านแล้วเจอจังหวะที่รถไฟผ่านไม่ว่าแต่เช้าแต่เย็นเดินออกเดินเข้าบ้าน <laughs> นั่นคือแรงอธิษฐานแล้วเราก็คือเราก็ภาวนาคือทุกวันก่อนนอนนะคะ แล้วจนกระทั่งตุลาปี2018แล้วก็ตัดสินใจได้ว่าเฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วถ้าฉันจะแบบ ไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันทำทริปเที่ยวคนเดียวเลยละกันก็คือไม่เคยเที่ยวคนเดียวมาก่อนแล้วคือไม่เคยแบบตอนนั้นคือตัดสินใจเลยว่า ฉันรักตัวเองนะฉันมีความสุขกับตัวเองมากๆฉันขอก้าวไปอีกขั้นหนึ่งด้วยกันเริ่มการเที่ยวคนเดียวครั้งแรกเลยละกัน และแน่นอนค่ะประเทศที่เราเลือกไปเที่ยวคนเดียวก็คือญี่ปุ่นเพราะเป็นประเทศที่เรารู้สึกเหมือนกับว่า คือเราก็ยังต้องการความปลอดภัยในชีวิตความปลอดภัยความสะดวกและความที่หลงแล้วมันยังไม่อันตรายอยู่ สำหรับเราแล้วเรารู้สึกอย่างน้อยก็อุ่นใจอะค่ะโอ้ นั่นแหละเราก็เลยเลือกญี่ปุ่น จน เราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเรามีคุณพี่คนนี้อยู่คือตลอดเวลาตั้งแต่พฤษภาจนถึง ธันวาที่เราไปอะค่ะตลอดคือ7เดือนที่เรารู้จักเขาก่อนที่เราจะไปเจอเขาอีกทีตอนเดือนธันวา2018เนี่ย ก็คือก็มีคุยคือเราก็ส่งข้อความไปหาเขาบ้างแบบอาทิตย์ละครั้งว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยคือตามภาษาคือคนที่คือตามภาษาคนที่เพิ่งรู้จักกันนะคะความรู้จักกันเพิ่งรู้จักกันแล้วก็ส่งข้อความไปคุย กับเขาประมาณนั้นก็คือ เดือนละข้อความอะไรบ้างอะไรประมาณนี้จน ก็ถามเป็นยังไงบ้างอะไรเขาก็มีหายไปบ้างค่ะช่วงแบบคือหายไปทั้งเดือนเลยแล้วส่งข้อความก็ไม่ตอบจนข้ามเดือนอ่ะเพราะแบบเขาบอกเขาไม่สบายอะไรเงี้ย ซึ่งตอนที่เขาส่งข้อความคือเราส่งข้อความเราเป็นคนส่งข้อความไปคุยกับเขาก่อนค่ะคือทุกครั้งที่เราส่งข้อความไปเราก็รู้สึกว่ามัน ก็ดีเนาะคือเขาก็มีความสุภาพ คือมีความสุภาพของเขาระดับหนึ่งด้วยความที่เป็นวัฒนธรรมของเขาอะแล้วเขาก็เป็นคนสุภาพเขาเป็นคนที่ สุภาพแต่ก็ไม่ได้สุภาพถึงขั้นว่าสุภาพจนดูออกว่า อยู่ต่อแต่งงานเพราะอยู่สุภาพอะค่ะคือเป็นคนสุภาพแต่ก็ จริงใจเพราะ จริงใจระดับหนึ่งไม่ได้แบบว่าสุภาพเพราะต้องสุภาพอะไม่ได้สุภาพมารยาทอะเอาง่ายๆไม่ได้สุภาพมารยาทแต่คือสุภาพเพราะเขาเป็นคนสุภาพอยู่แล้ว เราก็เลยแบบว่า ก็เลยถามเขาไปก็เลยแบบทักเขาไปว่าเอ้ยยูเนี่ย ตอนเดือนตุลาครับเป็นวันเกิดเราพอดีเราก็เลยคิดว่าอยากจะให้รางวัลตัวเองเหมือนกันก็เลยนั่นแหละตัดสินใจไปเที่ยวคนเดียวก็เลยถามเขาไปว่าเอ้ยยู เรา ไอจะไปเที่ยวโตเกียวปีใหม่นี้นะอะไรเงี้ยสิ้นปีอะไรเงี้ยสิ้นปี 2018เนี่ยธันวานี้นะคือจองตั๋วอะไรหมดแล้วก็คือ ถ้ายูมีที่แนะนำหรือว่าอะไรเงี้ยก็ บอกหน่อยละกันอะไรเงี้ยอาจจะได้แบบเพราะมันเป็นครั้งแรกที่อาจจะไปเที่ยวคนเดียวแล้วเป็นทริปแรกที่อาจจะต้องเดินทางคนเดียวจริงๆคือทั้งทริปไออยู่กับตัวเองทั้งทริป ไอก็คือค่อนข้างคือเราก็บอกว่าเขาว่าเราก็ไม่ได้กังวลนะคะเราก็พูดกับเขาไปว่าเนี่ย มัน เป็นครั้งแรกเลยนะอะไรแล้วเหมือนเขาจับเซนส์ได้จากตัวอักษรที่เราพิมพ์ไปอะค่ะว่าเรากังวลหรือว่าอะไรก็ตามคือเขาก็พิมพ์กลับมาว่า เฮ้ยเนี่ยมันมี Google Map นะใช้ง่ายมากเลยยูจะไปไหนอะไรเงี้ยก็คือในญี่ปุ่นถ้ายูมีอินเทอร์เน็ตอะยูก็ใช้ Google Map ได้เลยก็คือหาได้เลยว่าแบบว่ายูจะไปไหนกินอะไร แล้วก็by the way เนี่ย I can guide คือตอนแรกเขาไม่ได้พูดถึง Google Map ค่ะตอนแรกเขาพูดถึงว่า By the way I can guide you if you want เราก็แบบ I can guide you คือมันแปลว่าอะไรอ่ะคือสำหรับเรามันแปลได้สองทางคือ guide ตอนแรกไกด์ในความหมายแรกก็คือฉันบอกทางให้ได้นะแต่คือฉันไม่ได้มาด้วยอยากไปไหนอะไรยังไงถามมาได้ฉันบอกวิธีไปแต่ไม่ได้ไปด้วยแต่ไกด์ความหมายที่สองก็คือ I will be your guide ก็คือเป็นคนนำเที่ยวอะค่ะไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย เราก็เลยถามกลับไปว่า ที่อยู่บอกว่าจะไกด์ไออะมันคืออยู่จะบอกทางไอใช่ไหมว่าไปยังไงไอจะได้ไปเองได้อะไรเงี้ยเขาก็ตอบกลับมาว่า ก็อย่างนั้นแหละก็คือในญี่ปุ่นอะ มันเดินทางง่ายนะไม่ยากยูใช้ Google Map อะก็เดินทางได้สบายๆเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลเขาเราก็เลยแบบสงสัยจะแห้วคือตอนนั้นแหละเริ่มก็คือรู้สึกดีกับเขาแล้วค่ะแล้วก็คิดในใจว่า สงสัยจะแห้ว สงสัยจะแห้วคิดว่าโอกาสแห้วสูงมาก ก็เลยแบบ อ่ะ คือไม่ได้เรียกว่าเผื่อใจอะค่ะมันก็มีความคิดที่แบบว่าเผื่อใจด้วยแต่ก็แบบไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่า ไม่ทำต่อไม่ลุกต่อแล้วเราก็ไม่ใช่อย่างนั้น เราก็ปล่อยไปจน ก็ นั่นแหละค่ะ เราก็ มันตีหนึ่งจะครึ่งแล้วอะ เราก็ถามเขาต่อก็เรื่องเที่ยวเลยแหละค่ะว่าเอ้ยคือ ก่อนหน้าที่เราจะจองที่พักหรืออะไรยังไงอะเราไม่รู้เลยว่าที่พักเราอยู่พิกัดเรารู้แค่ว่าเราจองที่พัก2ที่อะที่แรกก็คือเราจองที่ไซตามะซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันคือไซตามะเราไม่ใช่ไซตามะดิไม่ใช่ค่ะเราจองที่โยโกซึกะซึ่งโยโกซึกะเนี่ย มันห่างจากโตเกียวแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงแต่นั่งรถไฟไปโตเกียว แล้วซึ่ง มันก็อยู่ในใกล้กับโยโกฮาม่าแค่ครึ่งชั่วโมงอยู่ในคานากาวะ เราก็แบบว่าแล้วเราก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยค่ะเราเห็นแค่ว่าที่พักมันสวยก็เลยแบบที่พักมันสวยน่าพักแล้วก็เป็นห้องในบ้านของ host คือเป็นห้องหลายๆห้องที่แชร์กันแล้วเป็นห้องส่วนตัวของเราในบ้านของ host เราก็รู้สึกว่า เราไม่ไปพักห้องพักคนเดียวที่เป็นโรงแรมหรือแบบเป็นแบบที่พักแบบอพาร์ตเมนต์คนเดียวอยู่แล้วเพราะว่าเราไปคนเดียวเราอยากมีเพื่อนเราก็อยากทำความรู้จักกับคนอื่นนะเราก็เลยไปพักที่เลือกเป็นแบบเลือก Airbnb ที่เป็นพักที่มี host อยู่ในบ้านนะคะก็คือห้องส่วนตัวที่อยู่ในบ้าน host ในเจ้าของบ้านอะไรเงี้ย แล้ว เราก็เลยส่งที่พักให้เขาไปว่าเนี่ยไอจองที่พักไว้2ที่นะที่พักที่แรกที่เราจองเนี่ยอยู่ในเมืองโยโกสกะ4 คืนหลังจากก็คือตั้งแต่คืนก่อนปีใหม่จนถึงวันสิ้นปี31 4 คืนอยู่ที่นั่นและอีก3 คืนเนี่ยก็คืออยู่ที่ไซตามะนะซึ่งก็จะห่างตกคือประมาณชั่วโมงนึงเหมือนกันค่ะแต่ว่าแบบว่าที่ที่พักมันจะแบบค่อนข้างแบบ ที่ที่พักก็คือเป็นหมู่บ้านเลยค่ะไม่ได้เป็นอยู่ใกล้ท่าเรือหรือใกล้รถไฟเหมือนก็คือไม่ใกล้รถไฟอ่ะคือเจ้าของบ้านต้องขับ เขาเรียกว่าไงเราต้องนั่งรถบัสเพื่อไปต่อสถานีรถไฟ นั่งรถบัสไปประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงเพื่อไปขึ้นรถไฟอีกในที่ที่2ที่อยู่ไซตามะแต่ที่แรกที่อยู่โยโกสุกะก็คือเดินจากบ้านมาไม่ถึง5 นาทีอะค่ะประมาณ5 นาทีถึงสถานีรถไฟเลย เราก็เลยรู้สึกว่า เราก็เลยแบบว่าบอกเขาว่าเนี่ย ที่พักที่แรกอะอยู่ไซตามะนะเอ้ยอยู่โยโกสุกะนะที่พักที่2อยู่เอ้ยเราไม่ได้บอกเราส่งที่อยู่ไปให้แล้วเราก็พูดกับเขาให้ว่าที่พักที่แรกเนี่ย จะเลือกพักนอกเมืองแต่ว่าใกล้ตัวเมืองหน่อยแบบว่าเดินทางสะดวกเข้าเมืองสะดวกหน่อยใกล้สถานีรถไฟเลยเพราะว่าฉันไม่อยากพักในเมืองคือเราไม่ชอบพักในเมืองเราชอบเที่ยวโตเกียวนะคะแต่เราไม่ชอบพักข้างในโตเกียวอ่ะ แล้วที่ที่2เนี่ยก็คืออยู่ชานเมืองไปเลยนะอะไรเงี้ยเขาก็ดูที่พักแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยที่พักทั้งสองที่อ่ะมันอยู่ห่างจากโตเกียวประมาณชั่วโมงนึงทั้งสองที่เลยนะแล้วก็ที่พักที่แรกอ่ะที่โยโกมันอยู่โยโกสุกะซึ่งโยโกสุกะเนี่ยอยู่ใกล้จากโยโกฮาม่าแค่ครึ่งชั่วโมงเองอยู่ไปเที่ยวโยโกฮาม่าก็ได้โยโกฮาม่าเป็นบ้านเกิดฉันเองฉันอยู่โยโกฮาม่าแล้วก็แบบเฮ้ย มันแบบ มันบังเอิญแบบบังเอิญแบบ คือตอนที่เราจองที่พักหรืออะไรยังไงเราไม่ได้ดูเลยนะคะว่ามันอยู่ไหนอะไรเงี้ยเราดูแค่ระยะทาง จากโตเกียวไปว่ามันไม่เกิน1ชั่วโมงมันสามารถนั่งรถไฟได้ไม่เกิน1ชั่วโมงก็ถึงโตเกียว แล้วก็เดินทางสะดวกแค่นั้นเลยค่ะ แค่นั้นเลยจริงๆแล้วเราก็แบบเราไม่ได้ดูเลยด้วยว่ามันอยู่พิกัดเมืองไหนอะไรยังไงเงี้ยรู้แค่ว่าเอาแค่เดินทางสะดวกพอ เราก็แบบเฮ้ย มัน หลายมันคือแบบมันดอกนึงแล้วมันแบบดอกก่อนหน้ามันก็แบบเฮ้ย I can guide you และดอกหลังก็แบบเฮ้ย มันจะบังเอิญบังเอิญอะไรบังเอิญของบังเอิญแล้วคือบังเอิญ จะบังเอิญอะไรนะกะ จนเราก็รู้สึกว่าหรือมันจะเป็น ยังไงวะอะไรเงี้ยมันจะใช่วะเราก็แบบก็ดีใจไปแล้ว ดอกแรกใช่ไหมคะดีใจไปแล้วครั้งแรกแล้วก็แบบ พอเราไปถึงที่นั่นอ่ะคือเราก็เดินวันเราเดินทางวันพฤหัสกลางคืนวันพฤหัส สายๆซึ่งจริงๆแล้วเราต้องถึงที่ฮาเนดะเนี่ย ที่สนามบินฮาเนดะไม่ใช่ดินาริฮาเนดะเราต้องถึงฮาเนดะเนี่ย ตอนเขาเรียกว่าไงอ่ะ เราต้องถึงฮาเนดะตอนวันพฤหัสตอนประมาณ 2 ทุ่ม แต่เครื่องนั้นเกิดขัดข้องทำให้บินไม่ได้เราก็เลยได้นั่งจากที่เราต้องไปเวียเครื่องที่จีนซึ่งจำไม่ได้แล้วเขาว่าเมืองไหนอาจจะ เซี่ยงไฮ้ไม่ใช่เซี่ยงไฮ้ น่าจะเป็น ไม่ใช่เซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้ถูกแล้ว แต่เราต้องไปเวียเครื่องที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยมันทำให้เราอะได้เปลี่ยนมานั่งกับการบินไทยแทนจากสายการบินอื่นที่เป็นสายการบินตอนจำสายการบินไม่ได้เป็นของจีนนะคะเป็น China Eastern หรือที่เวียที่เซี่ยงไฮ้ไชน่าอีเทิร์น เกิดมีปัญหาเครื่องขัดข้องเอาเครื่องขึ้นบินไม่ได้เราก็เลย ได้ไปนั่งของการบินไทยแทน ถูกย้ายซึ่งตอนนั้นน่ะ ประสบการณ์มันคือเป็นทริปเที่ยวคนเดียวครั้งแรกที่อิ่มจุใจเก็บครบมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะ นั่นแหละค่ะแล้วก็ไปแล้วก็ นั่นก็คือเส้นทางว่าเรา พบกับ พบแม่เจอพ่อได้ยังไงอะค่ะก็คือเป็นเส้นทางว่าเจอได้ยังไงก็คือเราเจอกันเพราะว่า สรุปเลยก็คือ แม่เจอพ่อเพราะว่า ไป สรุปเลยก็คือนะคะเรื่องเล่าก่อนนอนวันนี้ใน episode 1ที่ชื่อว่า How I Met Your Father เนี่ย เจอพ่อได้ยังไงเนี่ยก็คือเจอพ่อด้วยวิธีที่ <laughs> เจอพ่อจากการที่มาพัก พ่อเนี่ย มาพัก เจอพ่อจากการที่ <laughs> เจอพ่อจากเจอพ่อด้วยความบังเอิญ เป็นเราคงไม่ได้พูดกับลูกว่าเป็นบุพเพสันนิวาสอะไรขนาดนั้นถ้าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจในอนาคตนะคะถ้าเขาจะเป็นนิทานก่อนนอนที่เล่าให้เขาฟังตั้งแต่เด็กเราเจอคุณพี่ซามูไรคนนี้ค่ะจากการที่ เขา เคยมาเป็นแขกที่มาพักในอพาร์ตเมนต์ของที่บ้านเรา นี่แหละคือสรุปง่ายๆคือเจอกันด้วยวิธีนี้ ไม่ใช่วิธีนี้อาจเจอกันแบบเจอบังเอิญเจอกันแบบนี้เป็นความบังเอิญที่เกิดขึ้นโดยที่แบบเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะเราถึงพูดมันจะมีอีกเรื่องหลายๆอย่างหลังจากนี้ค่ะที่เรารู้สึกว่าที่มันทำให้เรารู้สึกเต็มอกเต็มใจแน่ใจจริงๆว่าทำไมเราถึงคิดแบบนั้นแล้วก็ทำไมเรามันถึงแน่นอกอยากจนเราอยากแชร์ทั้งที่เรารู้แล้วเราก็คิดว่ามันต้องมีคนหมั่นไส้แน่ๆหรือมันต้องมีคนแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันเป็นเรื่องราวดีๆที่ สำหรับเราแล้วค่ะทุกวันเนี้ยคือโลกเรามันมีเรื่องที่แบบ toxic มันเป็นเรื่องที่เป็นมีเรื่องที่เป็นพิษมากมายก่ายกองเหลือเกินจนเรารู้สึกว่า อะไรที่มันเป็นประสบการณ์ดีๆสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นจากการที่ตัวเราเองก็มีส่วนในการสร้างมันขึ้นมาการที่เราคิดดีแล้วเราส่งสิ่งดีๆออกไปอะค่ะเราเชื่อว่ายังไงซะเราก็ต้องได้ยังไงซะเราก็อย่างน้อยที่สุดอะ เราก็ อย่างน้อยที่สุดถึงแม้ว่ามันไม่ได้เกิดเรื่องดีๆกับเราถึงแม้เรื่องดีๆมันไม่ค่อยได้เกิดขึ้นกับเราแต่ เราก็รู้สึกดีกับตัวเองอะค่ะ ซึ่งนั่นเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันเป็นเรื่องที่มันควรจะเป็นเรื่องที่คอมมอนเรื่องที่ง่ายที่สุดที่เกิดขึ้นกับตัวเองในการใช้ชีวิตในแต่ละวันที่เราไม่ต้องไป ที่เราไม่ต้องไปสรรหาปัจจัยอะไรที่มันทำให้เราคิดดีและมีความสุขกับตัวเองได้อะค่ะ ซึ่งความสุขมันเป็นเรื่องไม่ยากค่ะคืออะไรที่มันยากเนี่ยมันไม่ใช่ความสุขการที่เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันยากการที่เราเจออะไรแล้วเรารู้สึกมันยากการที่เราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่ามันยาก มันไม่ใช่ความสุขค่ะความสุขมันง่าย อันนี้ทั้งหมดนี้คือจากมุมมองของเราทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นจากประสบการณ์ต่างๆจากที่ มีชีวิตหายใจมาบนโลกใบนี้ อีก2ปีจะเข้าเลข3ก็รู้สึกว่าอยากจะ ทำแล้วด้วยช่วงที่สถานการณ์ตอนนี้ค่ะมันเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เราเองเนี่ย ก็คิดอะไรได้หลายๆอย่าง มันก็เป็นสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเราเองอะ ทำให้เราเนี่ยเกิดความคิดตกไม่ถึงกับ ก็คือตกตะกอนด้วยแล้วก็คิดอะไรได้หลายๆมุมหลายๆแบบแล้วก็ เป็นถึงเวลาสักทีจริงๆแล้วเราซื้อกล้องตัวนี้ค่ะมาตั้งแต่2ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วใช่เราซื้อกล้องตัวนี้มาตั้งแต่3ปีที่แล้วที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเริ่มทำช่อง YouTube แล้วซึ่งเราไม่เคยได้ทำเลย เราเคยทำมาก่อนอันนี้ตั้งแต่ตอนเราที่ยังไม่มีกล้องอะค่ะ แล้วพอมีกล้องตัวนี้เราก็เปิดเพจที่ชื่อว่า Ma Ter จังนี่แหละค่ะเปิดเพจตอนแรกเราชื่อว่า Ma Ter เฮอร์วิวเพื่อเอามารีวิวของอะไรเงี้ยโดยใช้กล้องตัวนี้แหละถ่ายรูปแล้วก็รีวิวการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยคือเขียนบล็อกเขียนอะไรเงี้ยจน แล้วก็เปลี่ยนชื่อเพจมาแล้วปุ๊บจนเรา ก็อยากทำ YouTube จนความรู้สึกอยากทำมันหดหายไปแล้วจนตอนเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ดี มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีหรอกแต่มันก็เป็นมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบเราควรเริ่มทำมันจริงๆสักทีแล้วเพราะไหนๆ เราก็งานเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วค่ะ คือมันก็เป็น อาจจะไม่ได้มันก็ไม่ใช่ จะเรียกว่าช่วงเวลาที่ดีนะก็ไม่ใช่แต่มันเป็นโอกาสที่เรามองเห็นจากตรงนี้ว่า ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยแกอ้างว่าแกงานเยอะยุ่งแล้วคือไม่ค่อยได้ไปไหนตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วค่ะก็คือหมายความว่า ยุ่งงานเยอะนู่นนี่นั่นขี้เกียจเลยแล้วก็ตามเหนื่อยทำงานแล้วเหนื่อยแต่ละวันคือแบบงานออฟฟิศมันก็แบบเบลอกลับบ้านง่วงแล้วอะไรเงี้ยก็คือคงหัวก็คือไม่มีเวลาคิดตรงนี้แต่คือตอนเนี้ยด้วยความที่เรายังทำงานอยู่ค่ะแล้วสถานการณ์ที่ทำงานเราก็คือเรา work from home ซะส่วนใหญ่แหละซึ่งบริษัทที่เราทำงานเนี่ยก็คือเขาเป็นบริษัทที่มีการ work from home มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วมีให้สิทธิพนักงานในการ work from home มี เขาเรียกว่าอะไรมี ให้สิทธิพนักงานในการ work from home ตั้งแต่แรกๆก่อนที่จะมีโควิดเข้ามาอยู่แล้วค่ะก็คือทำเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติของบริษัทเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้น จากที่ work from home ได้เดือนละจาก work from home ได้เดือนละครั้งอะไรตอนนี้ก็คือก็นั่ง work from home ไปเลยจนกว่าจะ เราก็ยังมาบริษัทอยู่ก็คือมีการจัดกลุ่ม A กลุ่ม B อะไรอย่างนี้แหละค่ะแต่ว่า มันแต่ว่าหลักๆส่วนใหญ่คืออาทิตย์หนึ่ง 2-3 วันเนี่ยเราก็อยู่บ้านซะส่วนใหญ่เลยตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย งานมันก็ลดลงค่ะปริมาณงานมันลดลงอยู่แล้วเพราะด้วยความที่ตอนนี้ทั่วโลกก็คือ stay home stay home stay safe at home กันทั่วโลกเพราะฉะนั้นก็มันก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าไงปริมาณงานมันก็ลดลงอยู่แล้วลดลงจนว่างเลยคือเอาง่ายๆคือ จากที่เคยทำงาน5วันแล้วคือทำงานเต็มเวลา5วันแบบมีงานให้ทำตลอด ทั้ง5วันทำไม่พอด้วยซ้ำไม่ทันด้วยซ้ำค่ะใน5วันใน40ชั่วโมงเนี่ย ก็กลายเป็นว่าจริงๆทั้งอาทิตย์ทำงานแค่2วันก็ได้นะตอนนี้ แต่ก็คือเราก็ทำไม่ได้เราก็ต้อง standby 5วันอย่างนั้นแหละค่ะแต่หมายถึงว่าถ้าเอาปริมาณงานทั้งอาทิตย์มาเฉลี่ยดูเนี่ย ตอนนี้ก็คือใช้เวลาทำ2วันก็ได้16ชั่วโมงก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเวลาที่เรา ว่าเรามันมีเวลาให้เราเกิดไอเดียอะไรเยอะพอสมควรนะคะในเมื่อหัวเราแบบโล่งอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราเกิดสิ่งตรงนี้ขึ้นมาแล้วเลยรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นโอกาสที่เข้าไม่ใช่เข้ามาหรอกจริงๆมันก็ไม่ใช่โอกาสที่เข้ามาคืออาจจะเป็นจังหวะอาจเรียกว่าจังหวะดีกว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่เราก็ควรจะเริ่มทำมันได้แล้วไหนๆเราก็คิดมันออกแล้วแล้วเราก็แบบ ก็มีเวลาให้เราจากที่เคยตื่นตี 5เราก็ไม่ต้องตื่นตี 5แล้วตื่น 7 โมงแล้วนั่งทำงาน 8 โมงอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามันก็มีเวลาตรงนี้เข้ามา ก็เลยเริ่มทำมันเลย ก็ <sighs> นี่แหละค่ะ วิดีโอนี้เริ่มบันทึกตั้งแต่ ตอน 5 ทุ่มครึ่งจนตอนนี้ ตี 1:40 แล้วใช้เวลาบันทึกมา2ชั่วโมง40 นาที ก็ยังไงก็ฝาก วิดีโอนี้แล้วก็วิดีโอต่างๆที่จะออกมากับช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะยังไงก็คือเราทำมันด้วยความรักความชอบเราทำมันด้วยความสุขที่เราทำมันขึ้นมาจริงๆแล้วก็อยากจะแบ่งแชร์ประสบการณ์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะเผื่อมันจะ สร้างเสียงหัวเราะหรือว่า ก็ไม่ถึงขั้นต้องก็คืออยากก็คือถ้ามันเกิดแรงบันดาลใจได้มันก็จะดีมากแต่คือเราก็ไม่ได้หวังถึงขนาดนั้นนะคะ <laughs> คืออย่างน้อยมันก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนฟังหรือว่ารู้สึกว่า สร้างความรำคาญก็ได้ <laughs> หรือว่ายังไงก็แล้วแต่มันสร้างอะไรสักอย่างให้กับคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมเราแล้วก็แค่นี้เราก็ทั้งบวกทั้งลบก็คือเราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็สร้างอะไรขึ้นมานะคะ ก็ยังไงก็ ฝากมือใหม่ยูทูบเบอร์มือใหม่คนนี้ยูทูบเบอร์เลยเหรอ เขาก็คือฝาก ช่องใหม่ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกดติดตามกระดิ่งลุงลิงลุงลิงตรงนี้ให้หน่อยนะคะ ยังไงก็ พบกับ Pillow Talk ตอนหน้าซึ่งก็ยังคือคิดในหัวแล้วแหละว่าจะคุยเรื่องอะไรแต่ก็Pillow Talk ตอนหน้าก็ episode ที่2ก็จะเป็น first date ละกันค่ะเป็นเดทครั้งแรกที่เราไปทุบที่เรากระชากคอผู้ชายคนนี้มาคบกับกระชากคอคุณพี่มาได้ยังไงนะคะ ก็แล้วเราก็จะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะก็ จบ episode 1กับ How I Met Your Father เจอพ่อได้ยังไงนะกัน <sighs> คืนนี้ก็ นอนหลับเต็มอิ่มฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสมินาไซนะคะทุกคนบ๊ายบาย